สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับ ประจำสัปดาห์ที่วันที่ สิบหก ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม นะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ จะมีดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็จะมีดาวพระอังคารย้ายวันที่ สิบหก ตุลาคม หกเจ็ด เวลา เจ็ดโมงเจ็ดนาที นะครับ เอ่อ ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับ ตำแหน่งเป็นปราเกษตรนะ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ย้าย สิบเจ็ด ตุลาคม หกเจ็ด เวลา สี่ทุ่มห้าสิบเจ็ด นาที นะครับ อาทิตย์นี้ก็ย้ายเข้าสู่ราศีตุล นะ ตามด้วยดาวอังคารเดินมนนะครับ สิบเก้า ตุลาคม หกเจ็ด เวลา แปดโมงหกนาที อังคารเข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งเป็นนิจ นะครับ แล้วก็ตามด้วยดาวพระพุธเดินมนนะ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกเจ็ด นะครับ หลายคนก็รอคอย นะ สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีพุธนี้เข้าสู่ อ่า ราศีพิจิกนะครับ ในดวงชะตา นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดต่อมาดูดวงชะตาเสริมดวงนะครับ เอ่อ เทียนอีกคุยนาง แล้วก็มาดูฮวงจุ้ยออนไลน์กับอาจารย์เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอ่อ ลูกศิษย์ที่อยู่ประเทศอเมริกา นะ คุณแสงโสมเฮงสกุลนะครับ ได้ส่ง คอฟฟี่ กาแฟจากอเมริกามาให้อาจารย์ โอ้โห สตาร์บัคซะด้วยนะ อร่อยอร่อยนะครับ ก็ขอให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จ ถูกลอตโต้รางวัลที่หนึ่งในงวดนี้เลยไม่กี่วันเนี่ย เอาไปเลยครับ ร้อยล้านพันล้านประสบความสำเร็จนะ เออ ลุยๆๆๆเออ แบบนี้ไม่ได้ต้องสวดสวดโกปีให้อย่างอร่อยอร่อย เออ อือหือ อือหือ โอ้ยเข้มข้น โอ้ย ห่อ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  <laughs> นะครับ เออ นะ มันคือความสุข ฉะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ย ความสุขของคุณอยู่ที่ไหนครับ ความทุกข์อยู่ที่ไหนครับ เอ่อ คนราศีมังกรจะสุขจะทุกข์ นะ จะผิดหวังหรือสมหวัง นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับที่ใจ นะ เอ่อ ของชาวราศีมังกร แต่ที่รู้ๆเนี่ยนะ ในสัปดาห์นี้แหม คนราลัคนาราศีมังกรเนี่ย คุณจะมีโชคลาภ คุณจะมีตัวเลขให้เลือกเยอะแยะ <laughs> <laughs> ยังมีความสุข เออถ้าดูโดยรวมๆเนี่ยคุณก็จะมีเลขเก้า เลขหก เลขสี่ เลขห้าเลขศูนย์ ตามสบายซิมหนึ่งเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากเลขอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ถูกขอให้มีโชคมีลาภนะครับ มาพูดถึงดาวดวงแรกที่เดินหน้าเสริฐในสัปดาห์นี้ก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์เสริฐสิบหกตุลาที่ผ่านมา ศุกร์เข้าภพลาภะครับ นะปุตตะลาภะบุตรบริวารจะนำโชคลาภมาให้ นะหรือคุณจะมีสิ่งที่ดีเข้ามาต่างๆนี่ก็นำลาภมาให้นะการงานด้วยครับงานที่ทำก็นำลาภมาให้ด้วยกัมมะลาภะ นะแต่ในระดับหนึ่งเพราะโดยตำแหน่งก็เป็นปราเกษตร นะครับแต่ข้อดีคนราศีมังกรเนี่ยนะ ถ้าคุณพูดคุยติดต่อสื่อสารกับเพศตรงกันข้าม จะดี นะครับมีโชคลาภมีความสุขพูดคุยแล้วเนี่ยมันจะราบรื่นโดยง่าย นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดวงชะตาดาวอาทิตย์ย้ายสิบเจ็ดตุลาวันนี้ วันที่อาจารย์บันทึกคลิปนี้ นะครับช่วงสี่ทุ่มห้าสิบเจ็ดก็ตีไปสักห้าทุ่มไปเลย นะครับอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพกรรมะ คุณมีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารงานทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับก็เป็นผลดีของชาวราศีมังกร นะครับเอ่อมาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอังคาร ในดวงชะตาดาวอังคารจะเดินมน วันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเวลา แปดโมงหกนาทีเนี่ยอังคารนี้มาเล็งลัคนาครับ บุคคลซึ่งอังคารเล็งลัคนาระวังการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของความรัก นะครับอาจจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ทะเลาะกันพูดไม่เข้าใจกันต้องระวังคำพูด นะครับต้องใจเย็นๆของชาวราศีมังกร คนมังกรดาวเสาร์คุณอยู่ภพกดุมภะเนี่ย นะคุณได้เกณฑ์ไงคุณอย่าหึงอย่าหวงนะครับ เออขี้หึงขี้หวงเกินไปก็ไม่ดีนะ นู่นนี่นั่นเนี่ยอังคารอยู่คู่คุณก็จะพูดจาตรง ขวานผ่าซากออกมา ให้ระวังอาจจะทะเลาะกันได้ของชาวราศีมังกรนะครับ อ่า และชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจากับญาติผู้ใหญ่ ในระดับหนึ่งนะลาภะปัตตนิคู่คุณก็จะมีโชค นะครับแล้วคุณก็จะมีโชคในด้านของคู่สัญญาเจรจาตกลงด้วยเช่นกัน นะครับพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพุธเดินมนด้วยวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมหกเจ็ด สี่ทุ่มห้า สี่ทุ่มสี่สิบห้านาที นะครับพุธนิมนต์เข้าสู่ภพลาภะ นะครับ อุปสรรคปัญหานำลาภมาให้ เพราะฉะนั้นให้รีบๆมีอุปสรรคเข้ามาหาคุณเร็วๆนะครับ สุภาลาภะความสำเร็จเครดิตชื่อเสียงก็จะมีเข้ามานะก็ขอให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จนะครับ เออเพราะดวงชะตาของคุณเนี่ย ในด้านการเงินเนี่ยดาวพระราหูสัปดาห์นี้ยังดีอยู่ แต่แต่คุณต้องระวังช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ตุลาเป็นต้นไปการเงินคุณจะมีปัญหาอุปสรรคหรือมีเรื่องเสียเงินเสียทองหรือมีเรื่องในเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง นะครับกระดุมพระ นะคุณน่ะสื่อออนไลน์โซเชียลเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้การแสดงความคิดเห็นต่างๆต้องระวัง การถูกตบทรัพย์ นะครับเผลอไปด่าไปว่าเนี่ยไม่ได้นะเพราะดาวการเงินคุณพุธเกาะนวัง ราหูเกาะนวังดาวพุธเนี่ยต้องระวัง นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็คำพยากรณ์เพิ่มเติมนะครับคนราศีมังกรถ้าด้านการงานมีผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดี นะครับให้เข้าวัด นะไปที่ ในพระอุโบสถเลยอธิษฐานขอพรด้านการงานกับพระประธานเนี่ยจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีส่วนการเงินมีเกณฑ์การลงทุนการทำธุรกิจการคิดจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น นะครับส่วนด้านความรักของคุณก็อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจนะครับอย่างที่บอกก็ระวังในเรื่องของการ ทะเลาะเบาะแว้งไว้ด้วยการไม่ยอมกัน ด้านความรักของชาวราศีมังกร นะครับโอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตานะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ